วิทยาศาสตร์ทุกคำถามมีคำตอบ ตายจริงมีน้ำตกลงมาจากเพดาน
เราไม่ต้องไปดูเหตุการณ์อะไรที่ถ้ำก็ได้นะครับ เราสามารถทำที่บ้านเองก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ผู้หญิงคนเดียว
ถ่ายกล้องสุภาพหน่อย
กลุ่มนี้กลุ่มไหนครับ
กลุ่ม
SC กับ
กรราศีกรกฎกับเอา
กรกฎ 2
220 2202ในหัวข้ออะไรบ้างครับ
หินงอกหินย้อยค่ะ
หินงอกหินย้อย
หินงอกหินย้อยไม่ทราบว่าทางกลุ่มของพวกเราได้มีการทดลองไหมครับเกี่ยวกับ
มี
มีครับ
ค่ะมีค่ะอาจารย์แต่อาจใช้เวลานานเป็นวัน
จะมีแน่นอน
เป็นวันมี
การทำหินงอกหินย้อยมันมีทำแบบเร็วครับอาจารย์ภายใน
ถามหน่อยว่า
แบบ
แต่ว่าที่
ไม่ สองนาทีอาจารย์
2 นาที
2 นาทีเสร็จอ่ะ
สองห้านาที
มีไหมคะ
เรามีการแสดงอะไรยังไงพูดคุยเลยให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ
เอายังไงดีเนาะ
ก็เราก็ต้องดูก่อนครับว่าเราสามารถทำหินงอกหินย้อยได้เร็วขนาดไหน
Okay.
ถ้าจากที่ดูในเน็ตเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์
คือ
ในการทำหินงอกหินย้อย
น่าจะมีการทดลองไว้ก่อนน่าจะมีการทดลองไว้ก่อน
ตอนนี้มีการแบ่งงานกันหรือยัง
Okay.
ส่วนหนึ่งฮะแบ่งกันส่วน
แบ่งงานส่วนหนึ่ง
มันจะส่วนหนึ่งแสดง
มีการแสดงหรือว่ามีตัวบทละครอะไรมีไหมเราจะนำเสนอในรูปแบบของการแสดงอย่างไรบ้าง
มีตัว
มีชุดไหม
คือการแสดง
อันนี้
ได้พูดคุยกันหรือยัง
เรื่องพวกเรื่องละครน่าจะตัดทิ้งไปครับเพราะว่าด้วยความสามารถน่าจะไม่พอเพราะว่าถ้าละครเวทีให้มันแบบยิ่งใหญ่อาจารย์ให้มันน่าสนใจอ่ะมันต้องแบบ
เราทำไม่ดีพอครับ
แสงสีเสียง
โอ้
เราทำปกติดีกว่า
ปกติของเราคือยังไง
คือ
เบาก่อน
นะจะว่าปกติมันก็ไม่ปกตินะ
ปกติของเราคืออย่างไรบ้าง
คือที่ไม่ใช่ละครครับแสดงเป็นตัวของเราเอง
อย่างเช่น พูด
ก็ออกมาพูดแล้วก็
เป็นมุก
ยังไงก็เฮ้ยช่วยคิดกันหน่อยพูดหน่อย
ก็ปกติอาจารย์คนนี้เขาก็จะเป็นคนที่เล่นมุกก็น่าจะออกไปเล่นพวกแบบหม่ำจกมกพวก
ทำไมต้องหม่ำ ทำไมต้องหม่ำโจนะ
มัมจับ
เขาเรียกว่าเล่นไปทั่วไปที่ไปเนาะ
คำว่าการแสดงละครเนี่ยมันหมายถึงว่าการนำเรื่อง ดึงดูดผู้ชมให้มันน่าสนใจแล้วก็แทรกด้วยการทดลองดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี
เฮ้ยพวกนี้ไม่รู้จักไซโชของจริง
กลุ่มที่มีการทดลองก็คือมีพล็อตเรื่องมา
คือ
เพื่อดึงดูดแล้วก็มีการทดลองโอเค
อาจารย์หนูว่าแบบนี้หนูว่า
Okay.
ส่วนกลุ่มที่
เราจะเอาทดลองก่อนทดลองว่าทดลองได้
เดี๋ยวนะ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีการทดลองคือ เขาจะมีโมเดลมาโชว์แต่เป็นเรื่องของการแสดงคือทุกกลุ่มมีการแสดงแต่เป็นการแสดงในรูปแบบของวิทยาศาสตร์แค่นั้นเท่านั้น
ค่ะ
เหมือนกับเกมโชว์มาเนี่ย
อ๋ออาจารย์หนูว่านี้ถ้ามีการทดลองนะคะหนูว่าจะมีการทดลองก่อนทดลองก่อนเมื่อทดลองเสร็จแล้วรู้ผลเสร็จแล้ว ก็จะเอาเนื้อหาห้องเกี่ยวกับหินงอกหินย้อยมาใส่ไว้ทีหลังอะค่ะแนะนำทีหลัง
Okay.
ก็แล้ว
เหมือนไฟโชว์ปกติอะค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะ create กันยังไง จะมีการ เขียนกำหนดการว่าวันเดือนปีวันไหนบ้างเราแบ่งงานหรือเรานัดกันทำอะไร แล้วก็สองคือ ทำเป็นวาดเป็น storyboard การแสดงตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนถึงจบ มันมีอะไรบ้าง ออกมาเป็นฉาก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 สองคือการเขียนกำหนดการหรือว่า schedule ของพวกเราว่าเราวันเดือนปีวันไหนเราจะนัดคุยกันหรือนัดกันทำงานอะไรวันไหนสามก็คือเรามีอุปกรณ์อะไรที่ต้องใช้บ้าง ที่จะให้ทางโรงเรียนช่วยสนับสนุนมีไหม ถ้ามีก็ ส่งมาที่ inbox ของ Messenger ของเพจเนาะ ว่ามีรายการ1 2 3ที่ให้โรงเรียน support ต่อไปคือ มีอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรบ้างที่พวกเรานำมา reuse ใหม่หมายถึงว่าสิ่งที่มันเหลือใช้แล้ว เอากลับมาใช้ใหม่มีไหม
เชือกเชือกครับเชือกครับ
เชือก
เชือก
นอกจากเชือกมีคำว่าเหลือใช้ของอาจารย์อย่างเช่น บางคนอาจจะมีภาชนะใส่ ของเหลวหรือว่าใส่อะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราแทนที่จะเอาบีเกอร์อาจจะเอามันขวดตัดฝาตัดปากออกก่อนตัดให้มันอยู่ครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ย
อ๋อคือแทนที่จะเอาบีเกอร์แล้วก็เอาแบบว่า
ขวดพลาสติกเนี่ย อันนี้
ใส่แค่ฝาก็
เป็นขวดแล้วตัด
เป็นการประยุกต์อุปกรณ์
ไม่เป็นไร
เราจะนัดซ้อมกันไหมจะซ้อมกันไหมซ้อมบทอะไรกันยังไง
แน่นอนครับเราต้องนัดกันทำงานและก็สอบ
ประมาณวันไหนเอ่ย
เอาวันไหนเอ่ย
วันไหนนี้เรายังไม่วางแผนเพราะเราต้องดูตารางเวลาของแต่ละคนเพราะว่า
วันไหน
แต่ต้องไปช่วงปิดเทอมนี้แหละ
ช่วงปิดโอเค
มันจะได้ง่าย
สาธิตสามัคคี
เอาเก้าไม่อยู่
ฮะ ก้าวไปตอนไหน
23 23ก็1 สัปดาห์
โอเค
ตอนนี้มีบทในหัวหรือยังว่าใครแสดงเป็นอะไรมีเรื่องราวหรือยัง
ยังเรื่องราว
ยังไม่ได้ลง
คุย
ยังไม่ได้มีเรื่องราว
ยังคุยอยู่ คุยอยู่อ่ะ
หนึ่งคือเรื่องย่อเนาะเรื่องย่อ
ค่ะ
สองคือ storyboard สามกำหนดการของกลุ่ม แล้วก็วางแผนกำหนดการวางแผนเนี่ยทำเป็นตารางได้เลยนะ รายการอะไรใครรับผิดชอบแล้วใส่ชื่อคนรับผิดชอบด้วยโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมอยากจะคุยให้ฟัง
ค่ะ
อยากจะนำเสนอมีไหม จะได้รู้ว่าก่อนที่จะได้มาเป็นการแสดงหนึ่งโชว์หนึ่งการแสดงเนี่ย มันต้องมีการวางแผนอะไรมาบ้างเนาะ มันเป็นกระบวนการทำงานของเราเราโอเค แค่นี้เนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ SP2202 เลยครับ
ป่ามันเดินมาไม่ได้เห็น ทำไมว่า
วิทยาศาสตร์ทุกคำถามมีคำตอบ
อยู่โดยรอบตัวเราไม่ขาดสาย
เทคโนโลยีเสริมได้อย่างมากมาย
ไม่เสียดายความรู้ที่เรียนมา ค่ะสวัสดีค่ะ พวกเรากันจากกลุ่ม SP2202 ราศีกรกฎขอต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่การทดลอง
ทางวิทยาศาสตร์อันแปลกใหม่บวกกับการแสดงอันน่าตื่นตาตื่นใจ ไปกับพวกเรา Science Show สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนพรหุวิไลแตงโมค่ะ
กับผมเด็กชายพศวีนานอกกายครับ
ครับผมเด็กชายวงศ์พัฒน์กวีก้องเกียรติออกัสครับ
เรื่องราวการแสดงของเราจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนเราไปเที่ยวแล้วเจอถ้ำแห่งหนึ่งมาลองไปสำรวจกันดูไหม
เราว่าไม่น่าสนใจนะ ตั้งแต่เหตุการณ์ 13 หมูป่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่อยากไปถ้ำอีกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เราก็ว่ามันอันตรายนะ แน่ใจเหรอว่าจะไปอ่ะ
ไม่อันตรายหรอกดูนี่ดูนี่ แป๊บนึงนานหน่อย นี่สภาพอากาศทุกคนดูไม่มีฝนตกไม่น้ำท่วมแน่นอน
งั้นไปพรุ่งนี้ก็ได้
ไหนบอกไม่อยากไปไง
เอาก็ตอนนั้นมันน้ำท่วมตอนนี้มันไม่น้ำท่วมไง
ตอนนี้ไม่น้ำท่วมแล้วใช่ ทุกคนครับทุกคนต้องเช็คสภาพอากาศก่อนไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
วัน
ณถ้ำแห่งหนึ่ง
ที่นี่สินะถ้าไม่ได้มาถึงตอนนั้นอ่ะ
ใช่แล้วแตงโมที่นี่แหละ
คงอันตรายน่าดูเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกกายดูสิไม่อันตรายหรอก
โอ้โอเคไปกันเถอะ
ไป
โอ๊ยเดี๋ยวเฮ้ย
อะไรเหรอ
นี่มันหินงอกนี่นะมันมาจากไหนกัน
ตายจริง มีน้ำตกลงมาจากเพดาน แล้วน้ำมันมาได้ยังไงเนี่ย เพดานนะถ้าแห่งนี้รั่วเหรอ
รั่วเหรอแตงโมถ้ำนะไม่ใช่
ว่าแล้วน้ำมันมาจากที่ไหน ที่แท้ก็มาจากหินย้อยพวกนี้นี่เอง แล้วหินย้อยพวกนี้มันมาได้ยังไงล่ะ
แล้วหินงอกที่ เราเหยียบไปด้วยมันมาจากไหนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มีใครอีกบ้างที่รู้คำตอบของพวกนี้
เราก็ไม่รู้สิอ๋อเห็นเสานั่นไหมทำไมมันใหญ่จังเลย
นั่นสิ
ใครทำมันขึ้นมานะ
มันน่าจะเป็นสิ่งเสาหินนะ
หรอ
ที่คิดดูแล้วน่าจะเป็นคงอาจจะเป็นพระเจ้าก็ได้นะ
พระเจ้าสร้างเหรอนาย
อาจจะใช่ หรือเปล่า
ทุกคนเองก็สงสัยเหมือนกันกับพวกเราใช่ไหมคะว่าสามสิ่งที่เรากล่าวมาก่อนหน้านั้นน่ะมันเกิดจากอะไรถ้าอยากรู้ก็ตามพวกเรามาเลยนะคะเพราะอย่างที่เรากล่าวไว้ว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบเสมอ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบเสมอ
อุปกรณ์ในการทดลองของเรานะคะอย่างแรกคือกรดซัลฟิวริกนะคะเข้มข้นเข้มข้นหน่อยนึงก็ประมาณทำงานประมาณนี้นะคะแรก
อย่างที่สองนะครับคือหินปูนครับใช้อย่างน้อย6ก้อนนะครับ
อย่างที่สามนะครับ ตะเกียบครับผมตะเกียบไม้ครับ
และเพื่อความปลอดภัยในการทดลองเราอย่าลืมใส่แว่นตาและก็สวมถุงมือป้องกันอันตรายด้วยนะคะ
ครับ
พร้อมแล้ว
ยัง
มันเด้อ
โอเคนะครับเนื่องจาก
ทุกคนครับอยากฟัง
เราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะขอเรียกผู้กล้ามาหนึ่งคนมาทำการทดลองนี้นะครับ
เชิญครับผู้กล้าครับทุกคน เชิญผู้กล้าครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรเหรอคะ ว้าวผักหวานชื่อเพราะจังเลยค่ะ
โอ้
เราจะให้ผู้กล้าของเรานะคะทำการคีบหินปูนใส่ลงในกรดซัลฟิวริกที่เราจัดเตรียมไว้ในขวดโหลนี้ทีละก้อนทีละก้อนคิดว่าพอจะทำได้ไหมคะ งั้นก็เริ่มต้นทำการทดลองเลยค่ะ
จับตาดูดีๆนะครับทุกคนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ
ดูดีๆนะครับจะหย่อนลงแล้วนะครับ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะคอยดูต่อไปค่ะ โอเค โอ้เริ่มมีแล้วนะคะเริ่มมีฟองแล้วนะคะแต่ยังไม่สุดค่ะ
ยังไม่สุดนะครับทุกคน
ยังไม่สุดค่ะเริ่มมีอยู่นะคะเอาหินตกแล้วค่ะหินตกแล้วค่ะ
ผู้กล้าใจเย็นนะครับ
โอ้ โอ้โห เมื่อกี้มีฟองเกิดขึ้นแล้วนะคะ มีฟองเกิดขึ้นแล้วนะคะ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ถ้าดูทันนี่คือแบบว่าก็สุดยอดเลยนะคะ
นี่นะครับทุกคน
เสร็จแล้ว มันเริ่ม
ถ้าทุกคนมาดูใกล้ๆนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นถึงฟองเล็กๆที่มันลอยอยู่ในกรดครับผม
มันจะมีฟอง
ครับ
นะครับ
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้กล้าของเราด้วยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เราทำเรื่อง หินงอกกับหินย้อยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเรามาทำเรื่องกรดกับคาร์บอเนตล่ะลืมกันแล้วเหรอ
ใช่แล้วแตงโมทำไมทดลองอันนี้ล่ะ
ท่านผู้ชมก็สงสัยเหมือนกันกับสองคนนี้ใช่ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงได้เลือกการแสดงเป็นการแสดงเรื่องนี้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดหินงอกหินย้อยนั่นเอง
ว้าว
เดี๋ยวขอ คือ ขอ อนุญาตนะคะ
ขอบคุณผู้กล้าอีกท่านหนึ่งครับ ขอบคุณผู้กล้าครับ
และนี่คือขั้นตอนการเกิดหินงอกหินย้อยนะคะ
ครับ
การเกิดหินย้อยหินย้อยอย่างแรกน้ำฝนจะละลายกับกรดซัลเฟอร์กับ น้ำฝนจะละลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศทำให้มีสภาวะเป็นกรดทำให้เปลี่ยนเป็นกรดชื่อว่ากรดคาร์บอนิกซึ่งคราวนี้เมื่อฝนกรดพวกนี้ตกลงมาโดนบริเวณที่เป็นสาหร่ายโดนบริเวณที่เป็นหินปูนมันก็เริ่มทำการกัดกร่อนหินปูนเข้า ทำปฏิกิริยากับหินปูนได้เป็นสาหร่ายแคลเซียมไบคาร์บอเนตและคราวนี้เมื่อสาหร่ายแคลเซียมไบคาร์บอเนตตกลงมาใส่ถ้ำแล้วก็พื้นเมื่อเวลาผ่านไปน้ำในสาหร่ายระเหยก็คงแตกเหลืองแหละลงเหลือแต่แร่แคลไซต์ซึ่งเป็นส่วนประกอบของหินปูน เมื่อถ้า ปูน และคราวนี้แร่พวกนี้ก็เริ่มสะสมก่อตัวกันขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยต่อกันต่อน้อยต่อปีเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าหินที่มันอยู่ข้างบนก็จะกลายเป็นหินย้อยส่วนหินที่อยู่ข้างล่างก็จะกลายเป็นหินงอกซึ่งถ้าหินงอกกับหินย้อยสองอันนี้มารวมตัวกันก็จะกลายเป็นเสาหินอย่างที่คุณออกัสได้เห็นไปใน เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับคุณแตงโม
ครับผมจริงๆแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปดูเหตุการณ์ในที่ถ้ำก็ได้นะครับ เราสามารถทำที่บ้านเองก็ได้ แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ
ซึ่งผลออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะในการทดลองเราจะใช้กรดเราจะใช้สารละลายของสารส้มในการทำการทดลองนี้แล้วเราจะใช้เวลาในการทำอันนี้เป็นสัปดาห์ การทำงานของเราก็เช่นเดียวกันค่ะถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานแต่ถ้าเราขยันแล้วก็ไม่ขี้เกียจงานของเราก็คงจะออกมาได้ดีอย่างนี้นี่เอง
อ๋อแตงโม
อย่างนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความพยายามกันนะครับและความอดทน
ค่ะ
เพื่อความสำเร็จ
ไป
ถ้าอย่างนั้นก็สรุปได้แล้วสินะ
ว่าอะไรเหรอ
ว่าอะไรแตงโม
ว่าถ้ำแห่งนี้ เป็นถ้ำหินปูน
ทุกคนครับ ถ้ามันเป็นแค่ถ้ำหินธรรมดา เราก็คงไม่ได้เห็นปรากฏการณ์หินงอกหินย้อย แล้วเห็นไหมครับว่าเราได้ไปเที่ยว เราได้ทั้งความสนุก แล้วก็ยังได้ความรู้กลับบ้านมาอีกด้วยนะครับ
และก่อนปิดท้ายพวกเราขอกล่าวคำว่า พัฒนาคนพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอบคุณค่ะ
ให้กับ SP2202 เลยครับ นะฮะ เชิญของการนะครับ